สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn เนื้อหาที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้ค่ะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรนะคะ นักเรียนเตรียมให้พร้อมเลยเนาะก่อนอื่นครูพลอยจะขอทบทวนการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือก่อนของเลขโดดทั้ง 10 ตัว นักเรียนยังพอจำกันได้ไหมคะ ตัวแรกเลยคือเลขอะไรคะ เลข0เอ๊ะเลข0นี่เขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไรเอ่ย สอศาลาสระอู นอหนู ยอยักษ์ และตัวการันถูกต้องค่ะ ถัดไปค่ะคือ 1 นั่นเองก็คือหอหีบ นอ หนูสระอึ งองู และไม้เอกนั่นเองนะคะ ถัดจากเลข 1 ก็คือเลข 2 ใช่แล้วค่ะสอเสือออ่าง และงองูนั่นเองค่ะ และ 3 3 ก็คือสอเสือสระอา และมอม้าถูกต้องค่ะ ถัดไปคือ 4 นะคะสอเสือสระอี และไม้เอกใช่แล้ว ถัดจากเลข 4 ก็คือเลข 5 ใช่ค่ะ หอหีบสระอา และไม้โทนะคะ ถัดไปคือเลข 6 หอหีบและกอไก่ แต่เวลาเราสะกดเนี่ย เราจะสะกดว่าหอโอกอ6ใช่แล้วค่ะ 7 ค่ะ จอจานสระเอะไม้ ไม่ใช่ จอจานสระเอะและดอเด็กถูกต้องค่ะนะคะ และ 8 ค่ะ ปอปลาสระแอดอเด็ก สุดท้ายก็คือ 9กอไก่สระเอาและไม้โทนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนค่ะที่ยังเขียนตัวเลขไม่คล่อง หรือยังเขียนตัวเลขที่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูพลอยแนะนำค่ะ นักเรียนลองไปหาแบบฝึกหัด หรือเขียนในแบบฝึกหัดที่ตัวเลขเนี่ยเป็นเส้นประไว้ และนักเรียนก็เขียนทับตามเส้นประ จะทำให้เราเนี่ยเขียนตัวเลขได้สวยขึ้นนะคะ ลองดูเนาะว่างๆลองชวนเพื่อนๆบอกเธอมาเรามาฝึกเขียนตัวเลขกัน นักเรียนแค่ฝึกเขียน 10 ตัวเลขโดด 10 ตัวเท่านั้น จะทำให้เราเขียนจำนวนทุกจำนวนได้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะครูพลอยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนดูกัน กิจกรรมนี้อยู่ในกิจกรรมคณิตคิดสร้างสรรค์นะคะ อยู่ท้ายบทเลยของหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะทำเราจะต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่ากิจกรรมนี้เขาจะให้เราทำอะไร โอเค เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ หาจำนวนจากคำใบ้อุ้ยคำใบ้ก็คืออะไร ทีนี้คำใบ้คืออะไรคะครูพลอยจะยกตัวอย่างให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนลองทายผลไม้นะคะ ผลไม้ชนิดนี้เนี่ยนะคะ เป็นผลไม้ที่มีเปลือกสีเหลืองค่ะ ส่วนภายในเนี่ยเป็นสีครีมครีมอ่อนๆสัตว์ที่ชอบกินผลไม้ชนิดนี้มากๆเลยก็คือลิง ทายถูกไหมคะเด็กๆ ว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไรนะ เวลากินเราต้องปอกเปลือกออกก่อน คืออะไรคะ คือกล้วยนั่นเองถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของคำใบ้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่จะเป็นข้อความหรือเป็นประโยคที่บอกใบ้แล้วก็ให้เราเนี่ยหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากนั้น หาจำนวนคำใบ้ที่กำหนดค่ะ แล้วเขียนลงในช่องว่าง จากนั้นนำไปเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ในข้อนี้นะคะเขามีคำใบ้มาให้หมด 4 คำใบ้ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้แรกกันนะคะ คำใบ้แรกบอกว่า ฉันเป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 70 กับ 80ครูพลอยก็เลยเรียงจำนวนตั้งแต่ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 และ 80 มาให้เรียบร้อยบนกระดานนะคะ ทีนี้ค่ะครูพลอยอยากให้นักเรียนเนี่ยสนใจคำที่บอกว่าระหว่างจำนวนที่อยู่ระหว่างเนี่ยค่ะ สักนิดหนึ่งจำไว้เลยนะคะ เขาบอกว่า เขาจะใช้เฉพาะจำนวนที่อยู่ระหว่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนที่โจทย์กำหนดมาเนี่ยเราจะไม่นับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าฉันเป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 70 กับ 80 ดังนั้นค่ะ เราจะเริ่มนับหรือเริ่มเอามาคิดเนี่ยตั้งแต่ 71 เป็นต้นไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะไม่นับจำนวนที่เป็น 80 กับ 70ครูพลอยกากบาทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคำใบ้แรกเรียบร้อยค่ะ เราก็รู้โอ้โหมีหลายจำนวนมากตั้งแต่ 71 72 73 จนถึง 79 มีแนวโน้มที่จะเป็นได้ทุกจำนวนเลย เราก็เลยยังหาไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการคำใบ้เพิ่ม นั่นก็คือ เลขโดดในหลักหน่วยน้อยกว่า 7 อยู่ 4เลขโดดในหลักหน่วยน้อยกว่า 7 อยู่ 4 เพราะฉะนั้นค่ะจำนวนที่จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามนี้ก็จะมีตั้งแต่ 71 จนถึง 76 เพราะอะไรคะ เพราะ 77 ลองดูเนาะ เลขโดดในหลักหน่วยเราจะต้องดูที่หลักหน่วยกันก่อน สำหรับจำนวนนี้ 77 เนี่ยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลข 7 ใช่ไหมคะ ซึ่ง มีค่าเท่ากับ 7 ตามโจทย์เพราะฉะนั้นจำนวนนี้จึงไม่ใช่อีกแน่นอนนะคะ ส่วน 8 นี่เลย 8 ตัวนี้ ก็มากกว่า 7 เพราะฉะนั้นไม่น้อยกว่าตามที่คำใบ้บอกก็ไม่ใช่อีกนะคะ ส่วนถัดมาค่ะ 9 ค่ะ 9 อยู่ในหลักหน่วย 9 ก็มีค่ามากกว่า 7 เพราะฉะนั้น 9 ก็ไม่ใช่อีกเช่นเดียวกัน เราจึงเหลือแค่ 71 72 73 74 75 และ 76 นะคะ ถัดมาค่ะ เรามาดูแต่ละตัว 71 เลขที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลข 1 72 เลขที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 และเลข 6 ไปเรื่อยๆนะคะ เขาอยากจะทราบว่าจำนวนไหนนะที่เลขในหลักหน่วยน้อยกว่า 7 อยู่ 4 เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องนำการลบเข้ามาช่วย มาดูทีละจำนวนค่ะ ครูพลอยเริ่มจาก 71 ก่อน 71 เนี่ยมีเลข 1 อยู่ในหลักหน่วย ซึ่งถ้าสมมติว่าเราลองมาพิจารณาเนี่ยเราจะเห็นว่า 1 น้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่นะคะ คิดยังไงอะลูก 1 น้อยกว่า 7 อยู่ 6 เพราะเรานำ 7 ลบออกด้วย 1 จะเหลือ 6 ถูกต้องใช่ไหมคะ ถัดไปเราไปดูจำนวน 72 กันนะคะ เราก็จะไปดูที่เลข 2 เนาะ 2 เนี่ยน้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่คะนักเรียน น้อยกว่า 7 อยู่ 5 คิดจากอะไรเอ่ย เราก็นำเอา 7 ลบด้วย 2 คำตอบก็คือ 5 นั่นเองนะคะ และถัดไปค่ะ 73 บ้าง 73 3 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้นเนี่ยเราจะเอา 2 มาพิจารณานะคะ 3 น้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ ก่อนอื่นจะได้คำตอบเนี่ยก็จะต้องเอา 7 ลบด้วย 3 ก่อน คำตอบก็คือ 4 นั่นเองนะคะ อุ๊ย บางคนบอกว่าคล้ายๆตรงกับคำใบ้เลยค่ะแต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรายังเหลือ 74 75 และ 76 อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคิดให้หมดก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ 74 ค่ะ เราก็จะนำเลข 4 มาพิจารณานะคะ 4 น้อยกว่า 7 อยู่ 3 ซึ่งได้มาจากนำ 7 ลบด้วย 4 นั่นเองค่ะ และ 75 นำ 5 มาลบด้วย นำ 7 มาลบด้วย 5 ถูกต้อง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 2 ถูกต้องค่ะ และสุดท้าย 76 ค่ะ 6 เนี่ยน้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่คะ น้อยกว่า 7 อยู่ 1 เพราะฉะนั้นคิดได้จาก7ลบ6นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วทุกตัวเลยเราก็จะไหนเรามาอ่านคำใบ้ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง บอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยเนี่ยน้อยกว่า 7 อยู่ 4 ดังนั้นเราต้องดูค่ะว่าผลลบในข้อไหนมีค่าเท่ากับ 4 มีไหม อันนี้ตอบ 6 5 และ 4 ปิ้งปองคำตอบก็คือจำนวนนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เราก็จะได้คำตอบว่าจำนวนที่เป็นฉันคือจำนวนอะไร คำตอบก็คือ 73 นั่นเอง อ้าว นักเรียนเขียน 73 ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการคิดในคำใบ้ที่ 2 ตรงนี้ค่ะ มีอีกหนึ่งวิธีการที่ค่อนข้างง่าย นั่นก็คือเราอาจจะนำเอา 7 ลบด้วย 4 เลย ว่าได้เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ 7 ลบด้วย 4 ได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขโดดในหลักหน่วยเนี่ยจะต้องเป็น 3 นั่นเองนะคะครูพลอยเขียนโน้ตไว้ให้นี่ต้องเป็นหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้ 73 เท่ากันนั่นเอง ได้คำใบ้ได้จำนวนที่ 1 และเรียบร้อยแล้วไปดูคำใบ้ถัดไปกันค่ะเอาล่ะเขาบอกว่าฉันเป็นจำนวนที่มีเลขโดดในหลัก10เป็นจำนวนตรงกลางอันนี้บอกว่าเป็นจำนวนตรงกลาง ระหว่างอะไรนะ ระหว่าง 0 กับ 10 เลขโดดในหลัก 10 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อน อ้าวจำนวนที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 10 ก็จะมีตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ใช่ไหมคะ อ้าว เราอยากทราบจำนวนตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราจะไล่ดูตั้งแต่จำนวนตรงริม ไล่เข้ามาว่าตรงกลางเนี่ยคือจำนวนอะไร เรามาดูคู่แรกกันเลยค่ะ คู่แรกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 0 กับอะไรเอ่ย 0 กับ 10 ใช่ไหมคะ ถัดมาคู่ถัดมาก็คือ 1 กับ 9 ใช่แล้วค่ะ และอะไรต่อคะ2 กับ 8 คู่ถัดไปเข้ามาอีกค่ะก็คือ 3 กับ 3 กับ 7 ใช่แล้ว สุดท้ายค่ะ เราเกือบจะได้จำนวนตรงกลางแล้วค่ะนักเรียน นั่นก็คืออะไรคะ 4 กับ 6 เพราะฉะนั้นนี่เลยเราได้จำนวนตรงกลางเรียบร้อยแล้วก็คือ 5 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทราบแล้วว่าจำนวนเลขโดดที่อยู่ในหลัก 10 ของจำนวนนี้ก็คือ 5 ถูกต้องค่ะเขียนเลข 5 เอาไว้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้ถัดมาค่ะ เรามาอ่านคำใบ้ที่ 2 กัน คำใบ้ที่ 2 บอกว่า เลขโดดในหลักหน่วยโอเคต่อมาเราจะมาหาหลักหน่วยกันนะคะเป็นจำนวนเดียวกับหลัก10โอ้เป็นจำนวนเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เราได้คำตอบแล้วว่าเลขโดดในหลักหน่วยเนี่ยคือ หลัก10คือ5เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเป็นจำนวนเดียวกันนั่นก็คือ5อีกเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นจำนวนที่2ที่เราได้เนี่ยก็อ่านว่า55ถูกต้องค่ะไปค่ะเราไปดูถัดไปกันนะคะถัดไปค่ะบอกว่า ฉันเป็นจำนวนที่มีเลขโดดในหลัก10เท่ากับผลต่างระหว่าง18กับ12อุ๊ยคำว่าผลต่างหมายถึงอะไรคะ หมายถึงผลลบถูกต้องค่ะหมายถึงผลลบนั่นเองดังนั้นการจะหาคำตอบเลขโดดในหลัก10ได้เนี่ยเราก็จะต้องนำเอา18มาลบด้วย12เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า18ลบ12เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะทีนี้เราลองมาลบตามแนวตั้งกันดูลบยังไงคะ18ค่ะ ลบ12เขียนหลักหน่วยให้ตรงกันหลัก10ให้ตรงกันใช่ไหมคะคำตอบเนี่ย เราจะนำเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะมาลบกันก่อน8ลบ2มาเราลองมาฝึกลบกันดูบางคนอาจจะเริ่มลืมไปแล้วนะคะนักเรียนกำมือขึ้นมาค่ะเราจะนับอะไรคะ เราจะนับ2ไปจนถึง8ใช่ค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7และ8เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ6ใช่ค่ะ1ลบ1ได้0ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ของเราก็คือ6นั่นเองเย่ได้คำตอบเลขโดดที่อยู่ในหลัก10นั่นก็คือ6เรียบร้อยแล้วเขียนเลข6ลงไว้ก่อนนะคะถัดมาค่ะถัดมาบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วย น้อยกว่าเลขโดดในหลัก10อยู่2โอ้ ตอนนี้เราได้หลัก10แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยเขาบอกว่าหลักหน่วยค่ะน้อยกว่าหลัก10อยู่2เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขอะไรนะที่ น้อยกว่า6อยู่2มาดูกันครูพลอยเนี่ยก็เลยมีตั้งแต่61 62 63 64 65 66 67 68และ69มาให้นะคะซึ่งจำนวนไหนนะที่หลักหน่วยน้อยกว่าหลัก10ดีไหมคะ ก็คือจะมีตั้งแต่ 61 ถึง 65 นั่นเองถูกต้องค่ะทีนี้เราจะมาดูแต่ละตัวกันว่าหลักไหนล่ะเลขไหนล่ะที่น้อยกว่า 6 อยู่ 2 นะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตัวแรกก่อนเลยเลขโดดในหลักหน่วยคือ 1 ก่อน 61 ก่อน 1 น้อยกว่า 6 อยู่ 5 คิดเหมือนเดิมค่ะนำ6ลบ1ได้ 5 นะคะต่อไปไปดู 62 กันบ้าง 2 ค่ะ 2 น้อยกว่า 6 อยู่ 4 ใช่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะ6ลบ2มีค่าเท่ากับ 4 ถัดไปค่ะ 63 บ้างค่ะ 63 3 น้อยกว่า 6 อยู่ 3 ใช่คิดได้มาจาก6ลบ3เท่ากับ 3 และ 64 ค่ะ 64 เนี่ย 4 น้อยกว่า 6 อยู่ 2 ได้มาจากยังไงคะ6ลบ4เท่ากับ 2 ใช่แล้วสุดท้ายค่ะ 5 ค่ะ 5 น้อยกว่า 6 อยู่ 1 ซึ่งคิดมาจาก6ลบ5เท่ากับ 1 นั่นเองดังนั้นค่ะคำตอบคือข้อ 2 เลข 2 นี่เลยนักเรียนจะเห็นว่านี่มีผลต่างเท่ากับ 2 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะจำนวนเลขโดดก็จะต้องเป็นเลข 4 เพราะ 4 เนี่ยน้อยกว่า 6 อยู่ 2 นั่นเองนะคะดังนั้นสบายมากเลยค่ะเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นก็คือเลข 4 นั่นเองเราได้จำนวนอีก 1จำนวนนั่นก็คือ 64 เรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายแล้วค่ะไปดูคำใบ้สุดท้ายกันบอกว่า ฉันเป็นจำนวนที่มีเลขโดดในหลัก10มากกว่า 8 อยู่ 1 โอ้โหบอกว่าเลขโดดในหลัก10เนี่ย มากกว่า 8 อยู่ 1มากกว่า 8 อยู่ 1 เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้เราจะต้องใช้การบวกเข้ามาช่วยนะคะเราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนั่นก็คือ 8 บวก 1 นี่ไงเขาบอกว่า 8 มากกว่า 8 อยู่ 1 เราก็เลยนำ8ตั้งแล้วบวกอีก 1 จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ จะได้คำตอบเท่ากับ 9 ถูกต้องค่ะ 8 บวก 1 ได้ 9 นะคะ เขียนเลข 9 ลงไว้ก่อนเลย ถัดมาค่ะ บอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยน้อยกว่า 2 อยู่ 1คำสำคัญคือน้อยกว่า 2 อยู่ 1 นี่แหละค่ะ อะไรเอ่ยน้อยกว่า 2 อยู่ 1 ต้องใช้การลบเข้ามาช่วยถูกไหมคะ นี่เลยจะได้เป็น 2 ลบด้วย 1 คำตอบก็คือ 1 นั่นเองใช่แล้วค่ะ จึงได้คำตอบสุดท้ายง่ายๆมากเลยก็คืออ่านว่าอะไรคะเลข 9 กับเลข 1 อ่านว่า 91 นั่นเองใช่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำจำนวนทั้งทุกจำนวนค่ะทั้ง 4 จำนวนมาเรียงลำดับกัน ซึ่งในการเรียงลำดับครูพลอยเคยเน้นย้ำกับเราเสมอเลยว่าจะต้องดูค่ะว่าเขาให้เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนะคะ ซึ่งในข้อนี้บอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อย การเรียงลำดับจำนวนค่ะเราจะต้องดูจากหลักที่มีค่ามากกว่านั่นก็คือหลัก10ใช่ไหมคะนี่เลยเราจะต้องดู7 5 6 และ 9 ก่อนเลยเนาะถ้าตัวไหนมี ค่ามากที่สุดเพราะตัวนั้นก็จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเราจะดูที่ตัวเลขเลขโดดในหลัก10กันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ9 7 5 และ 6 อะไรมีค่ามากที่สุดคะเด็กๆใช่แล้ว9นั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะ91จึงเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดถัดมาค่ะเหลือ7 5 และ 6 แล้ว ใช่แล้วค่ะ73นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ5กับ6บ้างแบทเทิลกัน2ตัวเลขอะไรคะหรือ5หรือ6 6ถูกต้องค่ะ6ชนะไปเพราะฉะนั้น64คือจำนวนถัดมาและสุดท้ายเหลือจำนวนเดียวจำนวนสุดท้ายก็คือ55นั่นเองนะคะเราเรียงลำดับได้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนในหนังสือเรียนเนี่ยจะมีตารางค่ะตั้งแต่เลข1จนถึงเลข100ให้นักเรียนไว้เติมตัวเลขลงในช่องว่างๆเหล่านี้นะคะคุณพลอยฝากค่ะฝากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทำเป็นการบ้านทำว่างๆกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็อาจจะให้พ่อแม่หรือคุณครูเนี่ยค่ะตรวจดูซิว่าหนูทำถูกหรือไม่ถูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับจำนวนใช่ไหมมีคำใบ้ต่างๆมากมายเลยแล้วครูพลอยก็สอนวิธีการคิดหาจำนวนจากคำใบ้ต่างๆนะคะสำหรับคาบเรียนหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันคอยติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education